หน่วยต้นไม้น่ารู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องอนุบาล2/1ทุกคนนะคะ เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะกับหน่วยต้นไม้น่ารู้ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิธีการดูแลรักษาต้นไม้กันค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ ชื่อว่านิทานเรื่องต้นไม้ที่รักค่ะ เราไปดูด้วยกันเลยนะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะนิทานต้นไม้ที่รักสนุกไหมเอ่ย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ การดูแลรักษาต้นไม้กันค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้การดูแลรักษาต้นไม้กันนะคะเด็กๆ การดูแลรักษาต้นไม้คือ 1. การรดน้ำต้นไม้ค่ะ อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้จะเป็นบัวรดน้ำหรือสายยาง เราต้องหมั่นรดน้ำทุกวันนะคะ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตค่ะ 2. การพรวนดิน การใส่ปุ๋ย บำรุงให้ต้นไม้แข็งแรงโตไวๆนะคะ 3. เราไม่ควรทำลายต้นไม้ ตัดต้นไม้ เด็ดดึงใบไม้ดอกไม้เล่นนะคะ 4. เราควรช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆ เพื่อให้บ้านของเราน่าอยู่ ร่มรื่น สดชื่น มีอากาศที่ดีขึ้นค่ะ
กิจกรรมบูรณาการวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ทบทวนคำศัพท์ต่อค่ะ ในเรื่องของส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ในส่วนของคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ ความสัมพันธ์ของรูปภาพกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กิจกรรมบูรณาการกันเลยนะคะ
Leaf, leaf.
ใบไม้
Flower, flower.
ดอกไม้
Fruit, fruit.
ผลไม้ เรียงลำดับความสัมพันธ์ของภาพ ข้อที่ 1 ดอกไม้ ดอกไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ ดอกไม้ และต่อไปคือภาพอะไรคะ ดอกไม้ค่ะ ข้อที่ 2 สับปะรด สับปะรด แตงโม แตงโม สับปะรด ภาพต่อไปคือภาพอะไรคะเด็กๆ สับปะรดค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
การบ้านวันนี้ฝากเด็กๆทำหนังสือธรรมชาติรอบตัวต่อในหน้าที่ 12 แล้วก็ 13 ค่ะ แล้วก็มีใบงานต้นไม้ให้เด็กทำกันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือการบ้าน เตรียมใบงานต้นไม้ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของต้นไม้ สนทนาจากภาพ สังเกตส่วนประกอบของต้นไม้ แล้วเขียนพยัญชนะตามรอยประให้สมบูรณ์ ใบ กิ่ง ลำต้น ราก ให้เด็กๆเติมพยัญชนะตามรอยเส้นประค่ะ ราก กิ่ง ลำต้น ใบ เสร็จแล้วระบายสีต้นไม้ให้สวยงามนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีหน้าที่ สนทนาจากภาพข้างต้นและโยงเส้นจับคู่ภาพส่วนประกอบของต้นไม้ให้สัมพันธ์กับภาพร่างกายของคน ฉันกินอาหารจากราก ฉันลำเลียงอาหารผ่านลำต้น ฉันหายใจทางใบ ใบโยงไปหาจมูก ลำต้นโยงไปหารากโยงไปหาปาก ใบงานหน่วยต้นไม้น่ารู้ให้เด็กๆระบายสีภาพ แล้วโยงเส้นจับคู่ส่วนประกอบไปยังตำแหน่งนั้นๆของต้นไม้ ราก ดอก ใบ ลำต้น ผล เสร็จแล้วให้เด็กๆประเมินให้คะแนนดาวตัวเอง และผู้ปกครองช่วยประเมินดาวให้กับเด็กๆนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อและก็ชั้นค่ะ
ในสัปดาห์นี้ในหน่วยต้นไม้น่ารู้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ครบสาระการเรียนรู้นะคะ ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งกันไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะในเรื่องของส่วนประกอบของต้นไม้ สิ่งที่ต้นไม้ต้องการในการเจริญเติบโต ลักษณะของใบไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ และการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ เด็กๆสามารถทบทวนเนื้อหาหรือว่าทบทวนกิจกรรมการบ้านต่างๆ โดยการดูคลิปย้อนหลังที่คุณครูสอนไปได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูฝากไว้ในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมการบ้านที่คุณครูฝากเด็กๆไว้ในวันนี้ แล้วก็ของสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำการบ้านด้วยค่ะ วันนี้ครูแหม่มขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ